สวัสดีนะคะ วันนี้ก็ตรงกันกับวันหยุดนะคะเพื่อนๆแล้วก็ บรรยากาศนะอย่างที่เห็นฝนตกค่ะ อากาศดีมากๆเลย ตรงนี้ก็บริเวณหาดจอมเทียน พัทยานะคะตรง บริเวณซอย 5ค่ะ สวยไหมคะ อากาศดีดีสดชื่นมากๆเลยเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศเนาะ สวยๆ วิวจะสวยมากๆค่ะ วันนี้ก็ตรงกับวันศุกร์ค่ะเพื่อนๆ อากาศดีบรรยากาศดีมากๆเลยเดี๋ยวเราไปเดินเล่นกันดีกว่าเนาะ นานๆหญิงพามาคุยด้วยแบบเนี้ยเนาะ ปกติก็จะถ่ายแต่วิวนะไม่ค่อยคุยเท่าไหร่นะไม่ค่อยมีเวลาเดี๋ยววันนี้คุยไปด้วยแล้วก็ดูบรรยากาศไปด้วยนะคะ มีน้องกระรอกมาทักทายเราด้วย ตามปกติสองต้นนี้นะคะก็จะให้ร่มเงานะก็มีชิงช้านะสมัยก่อน ก็ไม่รู้ทำไมเขาตัดนะ ก็ รู้สึกว่าเมืองพัทยามั้งนะคะมาตัด ไม่รู้ทำไม ท้องฟ้ามืดครึ้มนะคะบรรยากาศแบบนี้เลย สดชื่นมากๆค่ะทุกคนนะถ้าเกิด เพื่อนๆอยู่ต่างจังหวัดนะคะก็ดูบรรยากาศนะที่หญิงถ่ายให้ดูเนาะบรรยากาศ อย่างที่เห็นหญิงเป็นคนที่ เกิดเดือนมีนาคมนะคะเกิดหน้าร้อนแต่ว่าเป็นคนชอบน้ำแล้วก็ชอบฝนมากๆค่ะชอบอากาศแบบนี้ค่ะครึ้มฟ้าครึ้มฝนแล้วก็มีฝนแบบนี้ค่ะชอบเป็นคนชอบอากาศแบบนี้นะคะเป็นคนชอบฝน ชอบนอนฟังฝนตกนะโดนสังกะสีนะสมัยเด็ก เป็นคนชอบมากๆแล้วก็รู้สึกดีค่ะ อากาศดีมากๆเลยค่ะ อย่างที่เห็นเลยเพื่อนๆ พัทยาหาดจอมเทียนนี่ก็จะเป็น เมืองที่น่าอยู่มากๆนะคะเพื่อนๆ เพราะว่า คนต่างชาติกับคนไทยอยู่ด้วยกันแบบ เหมือนคนในประเทศเดียวกันนะคะ เหมือนเป็นเชื้อชาติเดียวกันก็คืออยู่ด้วยกันได้แบบสันตินะคุณจะ ศาสนาอะไร คุณจะนับถือศาสนาหรือไม่นับถือศาสนา คุณจะมาจากไหนเป็นใครมาจากไหนก็คือคนนะคะอยู่ด้วยกันได้ปกติเลย อันนี้คือข้อดีของประเทศไทยเราเนาะ แล้วก็ข้อดีของพัทยา ชาวต่างชาติเยอะนะคะ แล้วก็ทำให้คนที่ไม่ได้ มีความรู้ด้านภาษาอย่างนี้นะคะ ก็ได้เรียนรู้เพราะว่าเราต้องพูดคุยกับคนเนาะ เนี่ย ชาวต่างชาติก็เยอะคนไทยก็เยอะนะคะ เอาบรรยากาศสวยๆมาฝากทุกคนค่ะ สวยมากๆสำหรับคนที่ อยู่ต่างประเทศกับอยู่ต่างจังหวัดนะคะ ก็เอาบรรยากาศมาให้ชมนะคะ ก็ หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบนะคะ ในบางครั้งหญิงไม่ค่อยมีเวลาก็จะไม่ได้บรรยายนะคะ เพื่อนๆก็จะ ถ่ายบรรยากาศแล้วก็ใส่ดนตรี instrument สวยๆนะคะ ฟังสบายๆ เพราะๆนะคะ บรรยากาศสวยๆ เพลงสบายๆ ฟัง ให้เพื่อนๆฟังผ่อนคลาย มากกว่าเนาะ อากาศดีอย่างที่เห็นเลยค่ะ แถวนี้ร้านกาแฟเยอะนะเพื่อนๆนะ แล้วก็ ร้านกาแฟร้านนั่งชิลนะ เยอะแยะมากมายนะสำหรับคนที่ ชอบนะคะ บรรยากาศ นั่งชิลๆดื่มกาแฟดื่มเครื่องดื่มเย็นๆ แล้วก็ดูทะเลไปด้วยนะ บรรยากาศ แบบนี้นะคะ ก็มีที่บริเวณหาดจอมเทียนพัทยาของเรานะคะ ถ้าเกิดมีโอกาสก็แวะมาเที่ยวละกันนะคะ สำหรับช่องของหญิงนะคะ ก็ พยายาม ถ่ายทอดลงทุกวันแหละนะคะ ก็จะเป็นสั้นๆมั่งยาวบ้างยาวบ้าง สั้นบ้างยาวบ้าง คลิปสั้นบ้าง คลิปมีสาระมั่งไม่มีสาระมั่ง แต่ส่วนมากก็จะมีสาระแหละ แต่ว่าจะไม่พูดแค่นั้นเองนะคะ เป็นช่องที่จะถ่ายเฉพาะวิวนะ เพราะว่า ก็ดีอย่างหนึ่งค่ะง่ายดีแล้วก็ไม่ต้องมีอะไรมากมาย FC ที่เข้ามาติดตามก็คือมาชมวิว ชมบรรยากาศชมการอัปเดตพัทยาอะไรเงี้ยค่ะ แต่สำหรับคนที่ไม่ได้เป็นครีเอเตอร์เนาะแล้วก็ไม่รู้กฎของ YouTube จะให้หญิงเดินถ่ายตามซอกตามซอย เหมือนสมัยก่อนตอนช่องของหลายๆยูทูบเบอร์ที่อยู่ในเมืองพัทยาทำหญิงไม่ทำนะคะ เพราะว่ามันผิดกฎหมายค่ะเพื่อนๆนะดีไม่ดีเขาจับโทรศัพท์เราเฟี้ยงทิ้ง นะ เพราะว่าสิทธิส่วนบุคคลนะคะไม่ได้ถ่ายภาพคนปัจจุบันยังต้องเบลอเลย นะคะ เราอยู่ๆจะถือกล้องไปถ่ายสุ่มสี่สุ่มห้านะคะ ตามบาร์ตามโน่นตามนี่เหมือนฝรั่งแอบถ่ายทำไม่ได้นะคะ ถ้าเกิดเขารายงานขึ้นมา หรือเขาฟ้องร้องขึ้นมาก็จะมีปัญหา เอาที่ safe zone เราดีกว่าก็ถ่ายบรรยากาศถ่ายวิวไปนี่แหละนะ โอเคนะสำหรับคนที่คอมเมนต์ไปถ่ายโน่นให้ดูหน่อยถ่ายนี่ให้ดูหน่อย ไม่ถ่ายนะคะ ถ่ายเท่าที่ถ่ายได้ อันนี้ก็จะเป็นสนามกีฬานะคะ ช่วงเย็นๆเขาก็จะมาเล่น บีชบอลกันอย่างเงี้ยค่ะ บางวันก็จะเป็นเทนนิสนะคะ บางวันก็จะเป็นบีชบอล บางวันก็จะเป็นวอลเลย์บอลค่ะ แล้วแต่เป็นทีมๆนะ โอเค หญิงก็เอาบรรยากาศนะให้ดูก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวช่วงเย็นๆนะ หญิงก็จะ ถ่ายให้ชมอีกหรือช่วงสักพักหนึ่งนี่แหละนะ ไม่ถึงเย็นหรอกนะคะ ก็เอาบรรยากาศมาให้ดูแล้วกันนะคะ กับอากาศดีๆนะคะ บรรยากาศชายหาดจอมเทียนพัทยา เดี๋ยวเราค่อยคุยกันใหม่นะคะสำหรับวันนี้ก็นะ เอาไว้เพียงแค่นี้นะ สวัสดีค่ะ ค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ก็เอาฝากบรรยากาศไว้เพียงแค่นี้นะ แล้วก็เดี๋ยวหญิงถ่ายให้เพื่อนๆชมใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะ เดี๋ยวก็จะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวหญิงขอไปทานข้าวแล้วก็ไปนั่งดื่มกาแฟก่อนนะ เดี๋ยวเจอกันค่ะ
ตอนแรกก็หาย ตอนแรกพี่บอกไม่น่าจะเอาเครื่อง ใคร ตอนแรกพี่มาบอก ตอนแรกพี่มา ไม่หมายถึงหนู ก่อนไม่ได้ไปนะ เขาคุยกับพี่แดนแล้ว ตอนแรกก็ถามว่า
ถามเกียร์